ค่ะวันนี้จะมาสอนทำ Interactive Dashboard ด้วย Power BI Desktop นะคะ เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณะเนาะ โดยหัวข้อที่เราจะทำนะคะ ก็คือจะทำเรื่องอการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถอ่านแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ได้จากที่สภาพัฒน์เนาะ ก็จะมีบอกว่าเป้าหมายในการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติคืออะไรนะคะ เสร็จแล้วพอเราอ่านเสร็จเนี่ยเราก็มาทำสรุปเป็น business concept model ว่าเพื่อไปให้สู่เป้าหมายเนี่ยเราต้องดำเนินการอะไรบ้างเนาะ แบ่งเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคืออะไรนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่จะใช้ประกอบในการไปสู่เป้าหมายเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยเราได้ทำ business concept model แล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในชีตอยู่ใน Google Drive นะคะ โดยในส่วนของต้นน้ำเนี่ยจะเป็นคอลัมน์แรกนะคะ จะเป็นต้นน้ำ คอลัมน์ต่อมาก็จะเป็นกลางน้ำ แล้วคอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็นปลายน้ำ โดยต้นน้ำเนี่ยเราตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยของประเด็นที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีเรื่องของแม่ปฐมวัย เด็กวัยเรียนวัยรุ่น วัยแรงงาน แล้วก็วัยสูงอายุ ก็คือเขาดูคนตลอดช่วงชีวิตเลยตั้งแต่แบบเด็กไปถึงแก่เลยนะคะ เสร็จแล้วในในเรื่องของแม่เนี่ยก็จะดูว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะคะ ก็จะดูเรื่องของความพร้อมก่อนตั้งครรภ์ สุขภาวะของแม่ตั้งครรภ์ แล้วก็สุขภาวะหลังคลอด อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ต้องประกอบในการขับเคลื่อนเป้าหมายนะคะ ในส่วนของต้นน้ำเกี่ยวกับแม่ก็คือต้องมีข้อมูลทั้งสามอันนี้ประกอบ ในส่วนของกลางน้ำก็คือก็เช่นเดียวกันก็คือจะเป็นว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับครอบครัว เรื่องที่ก็จะเป็นครอบครัวในส่วนที่เกี่ยวกับทักษะแล้วก็สภาพแวดล้อม ส่วนสุดท้ายปลายน้ำก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นมาตรมาตรเป็นตัวชี้วัดมาตรฐานครอบครัวเข้มแข็งลดลงหรือเพิ่มขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือ concept ว่าในการทำ dashboard ของเราเนี่ยเราจะวาง layout ตามต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันเป็น layout แบบนี้แต่หน้าเมื่อกี้เราจะมาเขียนใหม่ให้มันเป็น layout ให้เพื่อให้ดูง่ายๆว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะคะอย่างเอ่ออย่างเมื่อกี้ต้นต้นน้ำเราก็จะมีสี่ประเด็นเนาะกลางน้ำก็มีสามประเด็น แล้วก็ปลายน้ำก็มีอีกหนึ่งประเด็นเรื่องแม่เมื่อกี้มีสามประเด็นย่อยนะคะก็เรื่องเตรียมความพร้อมสุขภาวะแม่ตั้งครรภ์แล้วก็สุขภาวะหลังคลอดนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้วางคอนเซปต์ได้แล้วว่าในส่วนของประเด็นที่ สิบเอ็ด เนี่ยมีข้อมูล Object ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอะไรบ้าง เราก็จะต้องมาหาข้อมูลว่าเอ่อข้อมูลที่อยู่ใน จี ดี Catalog กับ Stat Sharing Hub เนี่ยมันมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเอ่อความการเตรียมความพร้อมของแม่เนี่ยมีไหมนะคะ เราก็มีอยู่ตรงไหนเนาะจะเห็นได้ว่ามันจะมีเลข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 อยู่ อันเนี้ยด้วยความที่ตอนที่เราไปหาข้อมูลเนี่ย เราก็จะต้องเก็บ list ไว้นะคะ ว่าข้อมูลที่เราหามาเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างเนาะเป็นข้อมูลของประเด็นไหน เช่น สมมติอย่างเรื่องแรกเลยเรื่องแม่นะคะ เตรียมความพร้อมเป็นข้อมูลลำดับที่ เจ็ด ก็คือวิธีการทำก็คือเราจะต้องไปหาข้อมูลใน จี ดี Catalog เนาะกับ Stat Sharing Hub มานะคะหาในนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค เว็บ จี ดี Catalog เนาะ อันนี้เคยเข้ากันนะคะ ก็คือเราก็จะไปค้นหาเรื่องของแม่อาจจะค้นหาคำว่าแม่ เพื่อมาดูว่ามีชุดข้อมูลที่เกี่ยวกับแม่อะไรบ้าง แล้วมันเกี่ยวกับแม่ที่เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้สมมติสมมติสมมติชุดนี้เป็นข้อมูลชุดที่เราสนใจเนาะ เราก็จะก๊อปอันนี้มาไว้ใน Excel นี้ Excel ก็จะมีบอกว่าเป็นข้อมูลลำดับที่เท่าไหร่เนาะ ชื่อชุดข้อมูลอะไร แล้วก็ถ้าทำให้ดีอ่ะก็เพิ่มอีกอันนึงว่า เอ พี ไอ คืออะไรเลย ก็ถึงเวลาตอนก๊อป เอ พี ไอ จะได้ไม่วุ่นวายนะคะ เช่นสมมติอันนี้เป็นข้อมูลจริงเลย อ่า อันนี้เป็นข้อมูล อ่า ผู้หญิงที่จดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็มีการคุมกำเนิด อันนี้จะเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนต้องตั้งครรภ์นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว พอเราเจอคือข้อมูลแล้ว เราก็เอามาเก็บใน list นี้เนาะ แต่ว่าเราจะเก็บเพิ่มอีกอันนึงนะคะ เก็บในส่วนของ เอ พี ไอ นะคะ เราก็ต้องมาดูในส่วนของทรัพยากรข้อมูลนะคะ ว่าทรัพยากรของตัวชี้วัดชุดเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้มีชุดข้อมูลแค่ข้อมูลชุดนี้กับ Data Dict เนาะ ซึ่ง Data Dict มันไม่มีข้อมูลใช่ไหมคะ ไม่มีตัวเลขอันนี้ที่จะไปทำแดชบอร์ดได้ ดังนั้นเราก็จะจะมาดูในส่วนของอันแรก แต่เราดูข้อมูลแล้ว โอเค มีปีนะคะ มีรายละเอียดว่าข้อมูลเป็นยังไง แล้วก็มี unit มีหน่วยงานนะคะ มี value อ่ะ โอเค เราจะมา copy เอ พี ไอ เนาะ ปกติการ copy เอ พี ไอ เนี่ยจะกดที่คำว่า data เอ พี ไอ นะคะ แล้วก็เรียก เอ พี ไอ มีเลือกสองแบบเนาะที่เราจะสอนกัน ก็คือจะมีการเรียก เอ พี ไอ โดยใช้คำสั่งแรกนะคะ ห้าผลลัพธ์แรก แล้วก็การเรียก เอ พี ไอ โดยใช้คำสั่ง เอส คิว แอล เนาะ เดี๋ยวเราก๊อปไปเลยสองอัน เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้นะคะ อันนี้ เอ พี ไอ อันแรกกับ เอ พี ไอ อันที่สองเนาะ ก๊อปไปก่อน ก็คืออยากให้ก๊อปอย่างเงี้ยไว้เลย เพื่อที่ถึงเวลาตอนตอนมาทำอะค่ะ จะได้ไม่ลำบาก คือเราจะเปลี่ยนแบ่งก็คือเราจะหาข้อมูลก่อน ก็คือ list ข้อมูลออกมาก่อนนะคะว่าใน layout เราเนี้ยมีข้อมูลอะไรบ้าง และยังขาดข้อมูลไหนก็ให้ list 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 ข้อมูลขึ้นมาก่อน แล้วเราจะถึงจะไปทำ dashboard นะคะ คือต้องวาง layout ให้ได้ก่อนว่าทั้ง dashboard เราจะประกอบด้วย มีข้อมูลมีกี่หน้า มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ จะวางยังไงนะคะ เสร็จแล้วพอเรา list ขึ้นมาได้เสร็จเนี่ย ก็จะเก็บเป็นฐานไว้ละ นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของหน้า layout ที่เราจะทำเนาะ layout อันดับแรกเนี่ยเราต้องเปลี่ยน สมมติเราใช้ layout นี้เนาะสมมติว่า layout เป็นอย่างนี้เลย ก็คือจะมีหน้าแรกนะคะ เป็นหน้าที่บอกว่าเราทำประเด็นอะไร มันจะเป็นเรื่องการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตเนาะที่ชื่อมันยาวก็เลยเขียนแค่แค่นี้ไว้ไงค่ะ โดยองค์ประกอบก็คือต้องมีตาสำนักงานด้านบนนะคะ มีปุ่ม Home ถัดลงมา แล้วก็แถบด้านซ้ายเนี่ยที่หน้าปกจะไม่มีนะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่มเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ และด้านล่าง นะคะ จะเป็นส่วนของ แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ เป็นหน่วยงานที่ให้ข้อมูลนั่นเอง ส่วนหัวข้อตรงเนี้ย มันเนี้ยมีทั้งหมด แปด อันเนาะ ก็จะเท่ากับ layout ที่เราวางไว้ตอนแรกเลยค่ะ ก็คือมีเรื่องแม่ เรื่องเด็ก แรงงานสูงอายุอย่างเงี้ยนะคะ ไล่ไป โดยแบ่งสีออกเป็น กลุ่มตามต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ อันแรกก็จะเป็นต้นน้ำเนาะ ก็จะมีสี่อันนะคะ กลางน้ำมีสามอัน แล้วก็ปลายน้ำมีหนึ่งอัน ซึ่งจำนวน หัวข้ออันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ ข้อมูลที่จะมาทำเนาะ แต่แต่ละแผน แม่บทอะแต่ในแต่ละประเด็นอาจจะมีจำนวนไม่เท่ากันแล้วแต่เลย แต่ว่าอยากจะขอให้มันแบ่งให้ได้เป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำว่าเป็นอะไรนะคะ เสร็จแล้วอยากจะเห็นได้ว่าจากในตารางที่เราวาง layout ไว้เนี่ยแม่เนี่ยมัน ประกอบไปด้วยสามประเด็นย่อยนะ ดังนั้นในส่วนของตารางที่เราจะทำให้กับ หน้า layout อะค่ะก็สมมติอันนี้พอเรา หน้าถัดไปเนาะจากหน้าแรกอะมันก็จะเป็นสมมติเรื่องแม่เรื่องแม่ก็จะมีสามประเด็นย่อยนะคะเราก็ทำไอคอนไว้ นะคะเพื่อถึงเวลาตอนที่เรา เอาเอาหน้าเนี้ยไปใส่ใน Power บี ไอ อะจะได้พร้อมใช้ได้เลยเนาะ โดยวิธีการทำของเราเนี่ยคือเราจะสร้างเป็นรูปนะคะใน PowerPoint แล้วเอารูปเนี้ยไปวางใน Power บี ไอ Desktop เพื่อเป็นคล้ายๆกับ Layout จะได้ไม่ต้องมานั่งทำ Layout ใหม่ๆทุกๆครั้งนะคะ คือเป็นเป็นเป็น Layout ที่เป็นรูปไปเลยไปวางไว้นะคะใน Power บี ไอ Desktop ซึ่งอ่ะ อีกอันนึงที่จะเน้นก็คือ เราจะต้องทำสีในหัวข้อที่เราเลือกให้มันแตกต่าง จะเห็นจากหน้าแรกเนาะ หน้าแรกเราจะเห็นว่าหัวข้อเนี่ยอันนี้เป็นสีชมพูอ่อน เป็นสีชมพูอ่ะ แต่ว่าในหน้าถัดมาในพอเราเข้ามาถึงในส่วนเนื้อหาแล้วเนี่ย หัวข้อที่เราเลือกเนี่ยจะกลายเป็นสีเทา ซึ่งจริงไม่จำเป็นต้องเป็นสีเทาก็ได้นะ เป็นสีอื่นก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นสีที่แตกต่าง เพื่อให้เราคล้ายๆกับ ให้เราเห็นได้เด่นชัดว่าแบบว่าเอ่อมันเป็นหัวข้อที่เราเลือกอยู่นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็คือในหัวข้อย่อยอันเนี้ย ก็จะเป็นหัวข้อย่อยเรื่องการเตรียมความพร้อมนะคะ ถ้าสมมุติเราเลือกในหัวข้อสุขภาวะตั้งครรภ์ layout ในหน้าของสุขภาวะตั้งครรภ์ก็จะต้องถูกเลือกเป็นหน้าสุขภาวะตั้งครรภ์ ดังนั้นอ่ะเราต้องทำ layout อย่างเงี้ย ให้ครบนะคะ ซึ่งจำนวนหน้ามันก็จะเท่ากับจำนวนกล่องย่อยเนี่ยแหละ นับไปเลยว่ามีกี่อัน อันนี้จะมีทั้งหมด สามสิบ อันนะคะ สามสิบ กล่อง ก็คือ สามสิบ หน้า layout ที่เราต้องทำ ซึ่งการออกแบบ layout เนี่ย เราจะใช้สีอะไรเนี่ยก็ตามอัธยาศัยได้เลย ซึ่งวิธีการสร้าง layout เนี่ยเรา แนะนำให้ทำเป็น slide master นะคะ เป็น เป็นแบบ เป็น master เนาะ master ก็คือสมมติว่าคุณทำ master ไหน โอเค slide master ก็คือ เราสามารถ fix ได้เลยค่ะ สมมติอันเนี้ยทันอยากได้เป็นสี อ่ะ เปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะ สมมติเป็นสี สีส้มก็ได้ สีเหลือง เป็นสีเหลืองเนาะ บ้านเอาเป็นสี บ้านสีสีเนี่ย อ่ะ สมมติเราออกแบบไปแล้ว layout เราจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเราปิด master view เนาะ หน้านี้มันจะถูก apply ไปกับหน้าทุกหน้าที่ถูกที่เราเอามาใช้เป็น เป็น เป็น layout อะค่ะ อ่ะ อันเนี้ย คืออันเนี้ยเขาใช้ layout นี้แต่เขาไม่ใช้ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็คือขึ้นอยู่กับ layout ที่เราเลือกใช้เนาะ คือมันสามารถ apply ไปใช้ได้กับหลายๆหน้าได้เลยนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการที่คุณไม่ต้องมานั่งแก้ ทีละหน้าเนาะ ก็คือแก้ แก้ในไฟล์ master เลย แล้วก็หน้าอื่นก็จะแก้ไขถูกแก้ไขไปด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราทำรูปเนี่ยจัดเสร็จเรียบร้อยได้ปุ่มตามที่เราต้องการแล้วหัวข้อเนี่ยครบ เราก็จะเซฟไฟล์เนาะ เซฟแล้วก็ export นะคะ คือเราต้องการเอาออกมาเป็น JPEG เพื่อเอาไปวางใน Power บี ไอ Desktop เนาะ ก็ export เนาะ change file type เลือกเป็น JPEG นะคะ JPEG file มันจะเขียนว่าเป็น web quality image file เนาะ แล้วก็กด save as นะคะ เราก็จะต้องเลือกว่าเราจะเอาโฟลเดอร์ที่ที่ใส่รูปทั้งหมดเนี่ย เอาไปไว้ตรงไหนเนาะ แล้วก็วางไว้ที่หนึ่ง เราเลือกที่ที่เราต้องการ แล้วก็กด save นะคะ ระบบจะถามว่าเราจะ save all slide เลยไหม คือทุกสไลด์เลยไหม หรือว่าเอาแค่สไลด์นี้ สไลด์เดียว สไลด์ที่เรา โชว์หน้าอยู่นะคะ เราก็เลือก all slide ไปเลยก็ได้นะ โอเค เลือก all slide เสร็จแบบไฟล์เนี่ยมันก็จะโหลด อันนี้เราโหลดไปละข้างหลัง เราจะเปิดไฟล์ให้ดู ไฟล์ที่เราโหลดเนี่ยมันก็จะถูกมาวางไว้ในที่ที่เราเลือกวางไว้เนาะ อันเนี้ยอ่ะก็จะเป็น layout ที่เราวางไว้ละ เราทำไว้ละ อ่ะก็จะเป็นหน้า หน้า อันนี้หน้าแรกเนาะของ dashboard นะคะ หน้าที่สองนะ หน้าที่สาม หน้าที่สี่ก็คือเป็นรูปไว้หมดเลย พอเราทำรูปไว้เสร็จเนี่ย เราจะเอารูปเนี่ยไปวางไว้ที่เอ่อ Power B I Desktop เนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำ Power B I กันละ วิธีการทำ Power B I เนี่ย เราก็จะเริ่มจาก เอ่อเราเปิด Power B I นะคะ เอ่อแนะนำให้ใช้ Power B I เวอร์ชันล่าสุดเนาะ อัปเดตให้มันเป็นล่าสุดนะคะ เพราะว่าเอ่อเราต้องใช้ฟังก์ชันบางฟังก์ชันนะคะ ที่ถ้าสมมติว่า Power B I ท่านเก่าเกินไปมันจะทำไม่ได้เนาะ เราจะปิดหน้านี้ไปเนาะ เดี๋ยวนี้ออกมาก่อนเลย หน้าแรกๆ ถ้าทุกคนเปิดมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ ด้านบนจะเป็นมันจะเขียนว่า Power B I Desktop อันนี้คือเรายังไม่ได้เซฟตั้งชื่อนะก็จะเป็น Untitled นะคะ หัวข้อเนี่ยแถบบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ ด้านบนเนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือด้านซ้ายเป็นปุ่ม Save แล้วก็ด้านมุมขวาเนี่ยจะมีคำว่า Sign in นะคะ ซึ่งด้วยความที่เดี๋ยวเราอะทำ Power B I เนี่ยเราต้องการที่จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณะ ดังนั้นก็เลยจะแนะนำว่าให้ล็อกอินไว้เลยก็ได้นะคะ อีเมลก็จะใช้อีเมล Power B I Account นะคะของท่านที่มีเนาะว่าแบบแต่ละท่านใช้อีเมลอะไรนะคะ นี้เราใช้อีเมลของสำนักงานเนาะมันจะให้เราเลือกมาหา sign in นะคะ ขึ้นอยู่กับเครื่องว่ามี sign in อะไรไว้เนี่ย เราก็จะเลือกเป็น work or account or school account เนาะ ก็คือเป็นของหน่วยงานนะคะ อันนี้ก็คือหน่วยงานจะต้องมีเอ่อ license เนาะ license Power B I นะคะ ที่จะเผยแพร่ได้ถึงจะทำในส่วนนี้ได้นะ ก็คือเราจะเข้าไปใช้ในส่วนของ Power B I Server นะคะเราจะเลือกอันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าเราแต่ละโปรแกรมอื่นเราใช้ Account ส่วนตัว ดังนั้นเราจะใช้เลือกว่า no sign in to this app only นะคะ ก็คือใช้ account นี้สำหรับแอปนี้อย่างเดียวนะอ่ะตอนนี้พอเราเสร็จมันจะต้องขึ้นชื่อนะคะว่าชื่อชื่อชื่อ account คืออะไร มาเดี๋ยวเรามาลองสร้างนำเข้าข้อมูลกันก่อนเลย ข้อมูลที่เรานำเข้าเนี่ยเราจะนำเข้าข้อมูลจากสองเว็บไซต์นะคะนำเข้าในรูปแบบของ เอ พี ไอ นะ ก็คือ ในส่วนของ จี ดี Catalog นะคะ จากเว็บ จี ดี catalog dot go dot th กับในส่วนของเว็บ Stat Sharing Hub นะคะ ซึ่งทั้งสองเว็บเนี่ยมีการให้บริการข้อมูลแบบ เอ พี ไอ เนาะ โดย จี ดี Catalog จะเป็น CKAN เอ พี ไอ นะคะ ส่วน Stat Sharing Hub จะเป็น เอส ซี เอ็น เอ็กซ์ เอ พี ไอ นะ ก็คือ เอ พี ไอ ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเลือกข้อมูลก่อนเลย ก็คือตาม layout เราเลยเนาะ เดี๋ยวเราสอนเอา layout เมื่อกี้บอกว่าจะเอาข้อมูลเข้าเนาะ เดี๋ยวสอน ปกติเราจะเอาข้อมูลเข้าก่อนงั้นเดี๋ยวเราเอาข้อมูลเข้าก่อนเลยนะคะข้อมูลเข้าที่การข้อมูลเข้าเนี่ยเราก็จะต้องไปหาข้อมูลก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้อมูล จี ดี Catalog นะคะ เราใช้ข้อมูลร้อยละของผู้สูงอายุนะคะ ข้อมูลชื่อว่าข้อมูลร้อยละของผู้สูงอายุ สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปีที่ปัจจุบันสมรสและจดทะเบียนหรืออยู่กินกับชายที่มีการคุมกำเนิดนะคะ พอเราเข้าเว็บมาแล้วเนี่ยเลือกชุดข้อมูลได้แล้ว แล้วก็มาที่ทรัพยากรนะ ก็จะเป็นหน้านี้ก็จะมีการโชว์ข้อมูลนะคะ แล้วก็จะมีบอกว่าข้อมูลเนี้ยทรัพยากรชุดนี้มีข้อมูลกี่ record นะอันนี้ก็จะเห็นว่ามี สิบสอง record นะคะ แล้วเราก็จะมากดเพื่อดูด เอ พี ไอ ไปเนาะ เอา เอ พี ไอ ไปใช้นะคะ อย่างที่บอก เอ พี ไอ ที่เราเลือกใช้เนี่ยมันมี สอง แบบก็คือแบบอันแรกนะ มันเขียนเป็นเป็นเรียกดูแบบ ห้า ผลลัพธ์แรกกับอันหลังก็คือการเรียกโดยใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะคะ อันแรกก่อน ความแตกต่างก็คือถ้าเราใช้แบบแรกเนี่ย เราจะต้องมีการบอกว่าเราจะเรียกดูทั้งหมดกี่ผลลัพธ์นะคะ ก็ผลลัพธ์ก็คือ record นั่นแหละเหมือนกัน ก็คือเราเรียกทั้งหมดกันเท่ากับจำนวน record ของข้อมูล ซึ่งข้อมูลชุดนี้มี สิบสอง record เนาะ ดังนั้นในตอนที่เอาไปทำใน Power บี ไอ อะค่ะ จะต้องระบุ limit เท่ากับ สิบสอง หรือมากกว่า สิบสอง ก็ได้นะ คือต้องมีการเปลี่ยนเลขนะคะ ไม่งั้นมันจะมาแค่ ห้า record เนาะ เพราะว่าตัวอย่างของการเรียก เอ พี ไอ เนี่ยนั่นเป็นตัวอย่างสำหรับการเรียก ห้า ผลลัพธ์แรกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราลองนำเข้าด้วยวิธีนี้ก่อน เปิด Power บี ไอ Desktop นะคะ แล้วก็ไปที่แท็บ Home นะคะ แล้วก็ Get Data นะคะ เลือกไปที่เว็บ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาว่า From Web เนี่ย เอาแบบเลือกแบบ Basic นะ วาง ยู อาร์ แอล ที่เมื่อกี้เราก๊อปมานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเราต้องแก้ในส่วนของคำว่า limit เท่ากับนะคะ ซึ่งเราจะ limit เท่ากับ สิบสอง เพราะว่าจำนวนรายการของข้อมูลทรัพยากรชุดนั้นมี สิบสอง รายการ เปลี่ยนเป็น สิบสอง หรือใส่มากกว่าก็ได้นะ ใส่ หนึ่งร้อย ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็กดโอเค Power บี ไอ นะคะ มันก็จะไปดึงข้อมูลมาจาก เอ พี ไอ ตามลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่เราให้ไปนะ เสร็จแล้วมันก็ดึงมาเสร็จมันจะมาเปิดในส่วนของที่ชื่อว่า Power B I Query Editor นะคะ ตัวแท็บเมนูข้างด้านบนจะไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้เนาะ ไม่เหมือนไม่เหมือนกับ Power B I Desktop นะคะ Query Editor เนี่ยหัวจะเป็นสีขาว อันนี้จำง่ายๆ หัวแท็บเมนูด้านบนจะเป็นสีขาวเนาะ โอเค เสร็จแล้วมันจะมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็เราจะมาเลือกในส่วนของ อ่ะ ตอนนี้มันจะมาเลือกข้อมูลที่เราจะไปทำต่อเนาะ วิธีการทำอ่ะจะต้องกดคำว่า list นะคะ ที่อยู่ภายใต้คอลัมน์ที่ชื่อว่า result record เนาะ เพื่อจะเอา record ออกมานะคะ เลือกที่คำว่า list เลยเนาะ เลือกที่คำว่า list เสร็จก็ อันนี้มันจะมันจะเป็น query ออกมาเป็น list เนาะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ list นะคะ data source ชื่อนี้ สมมติเราตั้งชื่อ data source เนาะให้มันชื่อที่แบบไอ้นี่นิดนึง สมมติทันตั้งชื่อว่า เจ็ด เหตุผลทำไมตั้งชื่อว่า เจ็ด เจ็ด มันคือลำดับของชุดข้อมูลที่เราอยู่ในตารางของเราตอนนั้นเราทำเราจะได้ไม่งงเนาะ ถ้าเราใช้ชื่อยาวๆเนี่ยค่ะแล้วมันจะยาวไปนิดนึง บางอันมันยาวมากเนาะ ก็เลยใช้ใช้ชื่อว่า เจ็ด นะคะ ตารางที่ เจ็ด พิมพ์ชื่อ เจ็ด แล้วก็ enter นะคะ ชื่อตรงข้างซ้ายก็จะเปลี่ยนไปด้วย ก็จะเป็น list ที่มีชื่อว่า เจ็ด นะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลมันเป็น list อยู่เนี่ย เราต้องการสุดท้ายเราต้องการเอาไปใช้ในรูปแบบของ table เนาะ เราก็จะ convert จาก list เป็น table เนาะ กดปุ่มที่ชื่อว่าในแท็บ transform นะคะ จะมีหัวข้อย่อยที่ชื่อว่า to table นะคะ convert to table เนาะ คลิก convert to table เนาะ list อะมันก็จะมาถามว่า create a table from a list นะคะ มี delimiter ไหม เหมือนแบบมีตัวคั่นอะไรไหมเราบอกไม่มีนะคะ แบบเออใช้ไปตามแบบไม่ต้องมี delimiter เลยนะคะ กดโอเคได้เลย เสร็จแล้วรูปเมื่อกี้ค่ะจากเมื่อกี้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ list อันนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์เปลี่ยนใหม่เป็นตารางแล้วเนาะ อันนี้คือตารางนะคะ แต่มันก็ยังเป็นคอลัมน์ที่มี record อยู่ข้างในอีกนะคะ ประเด็นคือเราจะขยาย record เนี่ยออกมานะ ให้มันให้คอลัมน์อ่ะมันแสดงเป็นคอลัมน์ย่อยๆที่อยู่ข้างในของอีกคอลัมน์หนึ่งเนี่ยอีกทีนึงนะคะ กดปุ่มนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกว่าเราจะให้ขยายคอลัมน์อะไรบ้างเนาะ คอลัมน์ที่เราจะไม่ใช้คือคอลัมน์ ไอ ดี นะคะ เพราะว่าจริงๆเอามาหมดเลยก็ได้นะ ให้เห็นว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเราจะเอาข้างล่างออก มันเขียนว่า use original column name as prefix นะ ก็คือถ้าเราติ๊กอันเนี้ยมันจะต่อชื่อคอลัมน์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาว่าคอลัมน์หนึ่ง dot underscore id คอลัมน์หนึ่ง dot year อย่างเงี้ยค่ะ ชื่อมันจะยาวๆนิดนึง เราไม่ต้องการเนาะ เอาออกนะคะ กดโอเค ตอนนี้เราก็จะได้ตารางที่หน้าตาเหมือนใน จี จี Catalog เลยนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลยเนาะ จะมีคอลัมน์ ไอ ดี year method value unit source นะคะ เหมือนกันเลยนะ อีกอันนึงที่จะสอนก็คือจริงๆอันนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้แล้วเนาะ กดที่ไฟล์แล้วก็ Close and Apply คือกลับไปหน้า Power บี ไอ Desktop ได้เลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะสอนในส่วนของ Power บี ไอ เอ่อ Power Query Editor ทำได้นะคะ ก็คือปกติข้อมูลนะคะ สมมติข้อข้อมูลเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยนะคะ default ของเครื่องเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นเขียนว่า A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ ไม่ได้ระบุว่าเป็นเป็นข้อมูลประเภทไหนเนาะว่าเป็น text หรือเป็นตัวเลขนะคะ แต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ระบุในส่วนของ value เนาะ ให้ระบุเป็นเป็นทศนิยมนะคะ เป็นตัวเลขที่มีทศนิยม decimal number เนาะ ก็จะเห็นว่าอ่ะนี่จะกลายเป็น decimal number สัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปเนาะ เป็น หนึ่งจุดสอง อีกอันหนึ่งที่อยากให้เปลี่ยนก็คือปีเนาะ เป็น decimal number เอ้ย เป็น whole number นะคะ เป็นจำนวนเต็มนะคะ สัญลักษณ์ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ whole number จำนวนเต็มเนี่ยจะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะคะจำนวนทศนิยมจะเป็น หนึ่งจุดสอง นะ แต่ถ้าเป็น text อะสมมติอันนี้มีแต่ text ข้อความมาเราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า text นะคะ ก็จะเป็น A B C อย่างเดียว อ่ะ อันนี้เราเปลี่ยนเพศของข้อมูลเรียบร้อยแล้วกด Close and Apply มันก็จะกลับมาที่หน้า Power บี ไอ Desktop เป็นสีดำเนาะ แท็บเมนูด้านบนเป็นสีดำ กด Apply มันก็จะโหลดข้อมูลที่เมื่อกี้เราทำ query ดึงข้อมูลมานะคะ จาก เอ พี ไอ เจ็ดนี่คือชื่อที่เราตั้งไว้เนาะ load data to model นะคะ ได้ สิบสอง โหลดนะ พอเรา limit ที่ สิบสอง เนาะที่เมื่อกี้เรากรอกนะคะ ก็จะได้ตารางข้อมูลออกมา อ่ะ ได้หนึ่งตารางละอ้าวแล้วตารางเราหน้าตาเป็นยังไงล่ะ วิธีการดูตารางนะคะ ให้มากดที่ในส่วนของซ้ายมือเนาะ ซ้ายมือบนเนี่ยจะเรียกว่า report view ก็คือเอาไว้เป็นหน้าที่สำหรับเราสร้างกราฟอะไรอย่างนี้นะคะ สร้างหน้าแสดงผลสร้างแดชบอร์ดเนี่ยค่ะ แท็บต่อมาจะเรียกว่า data view นะ ซึ่ง data view เนี่ยเราต้องเลือก data ที่เราต้องการโชว์ แต่ถ้าสมมติว่ามีตารางเดียวเนี่ยงั้นมีตารางข้อมูลข้อมูลชุดเดียว มันก็จะ default โชว์เลยในอันแรกนะคะ ก็จะเห็นข้อมูลเนาะเป็นอะไร ซึ่งเราสามารถมาดูข้อมูลได้ว่าข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลข้อมูลคอลัมน์นี้เป็น format อะไร ก็คลิกที่หัวตาราง อันนี้ก็จะขึ้นว่าเป็น decimal คือจะเป็นจำนวนทศนิยมนะ ในส่วนของ year จะเป็น whole number เนาะที่เมื่อกี้เราเลือกไว้ตั้งแต่ตอนที่เราทำ Power บี ไอ Power Query Editor นะคะ ต่อมาแท็บต่อมาจะเรียกว่าแท็บ Model View ก็คือ Model View เนี่ยเอาไว้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างหลาย ๆ ตารางนั่นเอง แต่ว่าเราจะยังเราไม่ทำเพราะว่าเรา อันนี้สอนทำง่ายๆก่อนเอาเข้าทั้งสร้างกราฟนะคะ อ่ะนอกจากการเอาข้อมูลเข้าด้วยจาก จี ดี Catalog เนี่ยเอาเข้า ซี แคท เอ พี ไอ เนี่ยด้วยวิธีแรกแล้วเรายังมีอีกวิธีหนึ่งเนาะ เอ พี ไอ เนี่ยอย่างที่บอกคือมีใช้ใช้อ่า ยู อาร์ แอล ข้างบนหรือ ยู อาร์ แอล ล่างนะ โดยใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะคะ ตัวอย่างของอ่า ยู อาร์ แอล ที่ต้องใช้ในส่วนของคำสั่ง เอส คิว แอล เนี่ย ท่านจะก๊อปถึงแค่ฟันหนู ก่อนคำว่า where นะคะ ใช้คำนี้นะ เน้นไว้นะแล้วก็ copy นะคะ copy Ctrl C ได้เลย copy ออกมาแล้วก็มาวาง ข้อดีของการใช้แบบอันล่างอะค่ะ แบบอันเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยใช้อันล่างเนี่ย คือเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีกี่ record คือมันเอามาหมดเลยนะ ก็คือไม่ต้องมาคอยดูว่ากี่ record ก็คือ copy ไปได้เลย ตอนเอาไปใช้ก็ตอนนำเข้า Power บี ไอ Desktop กดที่แท็บ Home เหมือนเดิม อะไรต่อ Get Data เนาะไปที่เว็บนะคะ แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ได้เลย เลือกแบบ Basic เนาะ ตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าว่าแบบ เออ เอากี่ record อะไรอย่างนี้จะเอามาได้หมดเลยนะคะ กดโอเค มันก็จะกลับไปเปิด Power Query Editor เหมือนเดิมเนาะ และหลังจากนั้น step ก็จะเหมือนแบบแรกเลยค่ะ ความแตกต่างระหว่างสอง ยู อาร์ แอล ก็คือ ยู อาร์ แอล บนต้องกำหนดว่าจะใช้กี่รายการกี่ record เนาะ แต่อันล่างเนี่ยไม่ต้องนะคะ อ่ะเข้ามาก็ทำแบบเดียวกันเลย แบบเมื่อกี้ก็คือไปที่ Resource Record เนาะ ไปที่ list นะคะ แล้วก็ convert เนาะ อันนี้น่าจะจำได้แล้วนะคะ ว่าทำแบบไหน ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้จะไม่ทำเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นตารางเดิม เพราะเราใช้ เอ พี ไอ ของตารางเดิมนะคะ โอเค สรุปว่า สอง วิธีนี้ เอ พี ไอ CCAN เอ พี ไอ แบบวิธีแรกกับวิธีสองแตกต่างกัน อันหลังไม่ต้องใช้ ไม่ต้องบอกว่าใช้กี่ record เนาะ เอาเข้าไปหมดเลยนะคะ แค่นั้นเอง ต่อมาก็คือสอนนำเข้าข้อมูลจาก Stat Sharing Hub Stat Sharing Hub เนี่ยมันแตกต่างจาก จี ดี Catalog ตรงที่มันเป็นข้อมูลที่ได้รับการจัดโครงสร้างไว้แล้วนะคะ คือใช้เป็นข้อมูลที่มีมาตรฐาน เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ นะคะดังนั้นข้อมูลที่ดึงมา เอ พี ไอ จะเป็นเรียกว่า เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ เอ พี ไอ นั่นเอง สมมติอันนี้คือข้อมูลชุดข้อมูลอายุค่าเฉลี่ยประชากรนะคะ วิธีการเรียกพอเราเกิดเข้ามาที่ข้อมูลอายุค่าเฉลี่ยประชากรแล้วเนี่ย เราจะเรียก เอ พี ไอ ได้จากปุ่มขวามือที่มันเป็นรูปคล้ายๆกับโทรศัพท์แล้วก็มีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนาะ ซึ่งจะเป็นการเรียกใช้แบบ เอ พี ไอ นะคะ เราก็คลิกตรงนี้ ซึ่ง เอ พี ไอ เนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบข้อมูลแล้วก็แบบที่เป็นโครงสร้างข้อมูลนะคะ แบบข้อมูลเนี่ยเราจะคิดเนื่องจากว่าเราทำ Power บี ไอ Desktop เราจะใช้เฉพาะข้อมูลมาทำเนาะ ดังนั้นเราจะส่วนในเรื่องของข้อมูลแล้วก็คลิกเพื่อคัดลอกไปเลย ก็เอาข้อมูลออกมานะ วิธีการนำเข้าก็คือกดแท็บ Power บี ไอ Desktop เนาะ คลิก Get Data นะคะ ไปที่เว็บ เอ้ย ผิดผิดผิด Get Data แล้วไปที่ More เราก็เลือก เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ คือ เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ จะมีการเอาเข้าของตัวเองโดยตรงเลยเนาะ กด Control นะ เพื่อไปเพื่อเชื่อมไปสู่ Third Party นะคะ ก็คือ เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ นั่นเอง แล้วก็ ยู อาร์ แอล ที่เราได้มาเก็บวางนะคะ Display Format เราจะเลือกเป็น Label เนาะ ก็คือเราไม่ได้อยากได้เป็นโค้ดออกมานะคะ อยากได้เป็นชื่อเลยว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วเราก็เลือกภาษาได้นะคะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากว่าเว็บ Stat Sharing Hub ของเราทำไว้ทั้งสองภาษานะทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เราจะเอามาใช้เป็นภาษาไทยนะ ก็พิมพ์คำว่า ที เอช เข้าไปเนาะ แล้วกดโอเค ข้อมูลจะโหลดเข้ามานะคะ อันนี้มันจะถามเราว่าเราจะเชื่อมกับ Stat Sharing Hub ใช่ไหม แล้วก็ตอบไปว่าโอเค เราจะเชื่อมนะคะ ข้อมูลจะโหลดขึ้นมาเลยเนาะ เราไม่ต้องไปกด เมื่อกี้ จี ดี Catalog เรามีต้องกดหลายๆ step นะ แต่เนี้ยด้วยความที่มันเป็นคล้ายๆกับเป็น connector เฉพาะของ เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ เลย ข้อมูลก็เลยโหลดขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วข้อมูลมันก็ถูกจัดโครงสร้างเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็โอเคละ ข้อมูลอันนี้เราจะกดทำได้สองแบบเนาะ กดโหลดมันก็จะเข้ามาที่หน้า Power BI เลย แต่เราจะกดโหลดเลยนะ หรือกด transform เมื่อกี้มันจะไกลไปไปสู่หน้า Power Query Editor นะคะ อันนี้เราจะโหลดเข้ามา อ่า เราก็จะได้ข้อมูลอีกตารางที่สองละ เรามาดูซิตารางเป็นยังไง ต้องเลือกตารางที่สองนะคะ เลือกมาที่ Data View เนาะ แล้วก็เลือกตารางที่เมื่อกี้เรานำเข้านะคะ อ่า สมมติเราไม่อยากได้ชื่อนี้เลย ข้อมูลเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นข้อมูลที่เราอยู่ใน format ที่เราต้องการนะ เราก็จะมาคลิกขวาเมื่อกี้เนาะ ไป edit query นะคะ มันก็จะมาเปิดหน้า Power Query Editor นะ แล้วเราก็จะมาเขียนข้อมูลเนาะ อย่างเช่นช่วงเวลาเนี้ยมันยังไม่ได้ระบุเนาะว่าเป็นแบบเป็น whole number นะคะ แล้วก็ observation value คือค่าสังเกตเนี่ย อ๋อ แต่อันนี้มันเป็นละเป็นเป็นเป็น decimal อยู่ละ โอเค ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ พอเปลี่ยนเสร็จเราก็จะกดที่ไฟล์แล้วก็ close and apply นะ ก็คือเราสามารถกลับมา edit ได้เนาะ คลิกขวาที่ข้อมูลนะคะ แล้วก็เลือกที่เลือกว่า edit query เนาะ มันก็จะกลับเข้าไปสู่หน้า Power Query Editor นะคะ นี่ edit query ได้นะ โอเค เดี๋ยวเท่านี้กันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ